โอ้วันก่อนเนี่ยผมไปเจอโพสต์บน Facebook อันหนึ่งเขาบอกว่าโอ้การจริงๆแล้วสิ่งแรกเลยที่ AI จะมา replace อาชีพหนึ่งที่คิดว่าจะค่อยข้างลดลงไปเรื่อยๆแน่ๆ มันคือโปรแกรมเมอร์นี่แหละ
ยังไงครับยังไง
เออเพราะว่า AI เข้ามาแทนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวนี้ AI จะทำให้คนปัจจุบันโปรแกรมเมอร์ปัจจุบันอ่ะสามารถทำงานได้มากขึ้น
อ่า
เออแล้วทำให้แต่ก่อนเรารับคนเข้ามามีงานเพิ่มขึ้นเรารับคนเพิ่มขึ้นใช่ป่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้กลายมาเป็นมีงานเพิ่มขึ้น
เราให้งานเพิ่มขึ้น
และ เออเรารับคนเท่าเดิมเพราะคนสามารถที่จะมีศักยภาพในการทำงานมากกว่าเดิม
คนเท่าเดิม พอยนี้น่าสนใจ
อันนี้
คือต้องเล่าแบบนี้ครับว่าพอเราคุยกันในบริบทของเรื่อง AI คนส่วนมากก็จะคุยว่า AI มันเข้ามาเพิ่ม productivity
เออ
นิยามคำว่าเพิ่ม productivity เนี่ยมันมี behind the scene อยู่ด้วยว่าไอ้เพิ่ม productivity ได้จริงเนี่ยมันต้องเป็น effective ด้วยนะ
อืม
เพราะงั้นถ้าใครที่ใช้ AI เป็นไม่ใช่แค่ใช้แต่ใช้เป็น ในสำนักผมจะเรียกว่าใช้แบบมี insight เนี่ย
อืม
ถ้าเราใช้เป็นมันจะกลายเป็นเพิ่ม productivity คุณได้ คราวนี้มันมี
อืม
productivity trap ก็คือถ้าสมมติว่ามันเพิ่มตัว productivity คุณได้ แปลว่าในองค์กรคุณมีคน 20 คน จากเดิมที่คุณมีงานทั้งหมดสมมติ 10 อย่าง มันเพิ่มกลายเป็น 20 อย่างโดยไม่ต้องเพิ่มคนเช่นกัน
อืม
เพราะงั้นจริง ๆ แล้วใช้คำว่าทุกตำแหน่งมีแนวโน้มสูงมากที่จะต้องปรับตัวในเรื่องนี้ คือเราจะสามารถผลิตงานออกมาได้มากขึ้น
อืม
แน่นอนว่ามันจะกลายเป็นว่ามันก็จะมีคนตกงานหรืออัตราการรับงานจะน้อยลง อัตราการ lay off จะสูงขึ้น
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือในปีนี้ 2024 ผมไม่รู้คุณดูคลิป ปีไหน 2024 เป็นปีแรกในโลกที่มีคนถูกไล่ออกด้วยเหตุผลทาง AI
อ่ะมีอะไรบ้างเหตุผลทาง
อ่ะ
AI
คือก่อนหน้านี้ปีก่อนหน้านี้เวลาเรามี AI มาพักใหญ่แล้ว แต่ก่อนหน้านี้เวลาเขาไล่ออกเนี่ยหรือเป็นการเชิญออก
อืม
lay off ของ Big Tech Company ทั้งไทยและต่างประเทศ เวลาคุยกันก็จะแบบว่า KPI ไม่ผ่าน
อืม
performance ไม่ได้
อืม
ปีนี้แม่ง AI replace you